สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ ช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดจะมาแบบนี้แหละนะคะ คนที่ได้ต้นๆก็จะสามารถวางไกด์ไลน์ได้ยาวกว่าคนอื่นประมาณสักสิบวันอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ลืมอะเนาะ แต่ถ้าเกิดอยากวางไกด์ไลน์ยาวๆนะคะ ก็ต้องไปฟังพฤษภาถึงสิงหาคม ช่วงระยะเวลานั้นน่ะ มันจะมีดาวที่แอดมินวางยาวไว้ให้ว่าคุณเจ้าชะตาจะดูว่ามีดาวไหนส่งเสริมให้คุณกับคุณ หรือว่ามีดาวไหนเป็นจุดอ่อนช่วงระยะเวลาใดต้องควบคุมอะไร แต่ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย แอดก็ยังมองว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย เป็นลัคนาราศีที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของเงินทองนะคะ เจ้าเรือนตัวเองนะคะ เข้าไปอยู่ในภพเรือนพันธุ แอดจะเตือนก่อนค่อยชื่นชมนะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ คือเรื่องของการควบคุมสติ ควบคุมเกม อย่าลืมว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย คุณเป็นตัวของตัวเอง และคุณเป็นอริของตัวเองด้วย มีไม่กี่ลัคนาที่เป็นอย่างนี้นะคะ ราศีตุลนะคะ มีตัวเองแล้วก็มีมรณะ เป็นดาวดวงเดียวกัน ส่วนราศีพิจิกนะคะ มีตัวเองแล้วก็มีดาวอริเป็นดาวดวงเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่แอดมินมักจะบอกเวลาที่ดาวตัวเองเข้าสู่ภพเรือนดีๆ อย่าลืมว่าคุณสมบัติของดาวตัวเองนั้นมันมีสองแง่มุม ตัวเราเองอ่ะต้องควบคุมสติและควบคุมเกณฑ์ในในการต่อสู้ชีวิตหรือในการทำอะไรในระยะนี้ ต้องเข้าใจว่าดาวเราอ่ะดาวของชาวลัคนาราศีพิจิกนี้ค่อนข้างเป็นดาวที่เกี้ยวกราดในเรื่องของการทำงานนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ เวลาทำงานก็ถึงลูกถึงคน ในเรื่องของอารมณ์ก็สามารถทำให้บ้านแตกสาแหรกขาดได้เลยนะคะ เวลาโมโหก็จะมีอารมณ์ที่แบบว่านะ เต็มที่เต็มใจ คือเต็มเปรี้ยงไปเลยแอดไม่รู้จะบอกยังไง เพราะฉะนั้นในระยะเวลาที่พระอังคารเข้าไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ หนึ่ง เจ้าชะตาจะอารมณ์ร้อน สอง เจ้าชะตาจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะ เงินทองเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานใหม่ๆเกิดขึ้นได้ การลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นได้ รวมถึงในช่วงระยะเวลานี้บุตรหลานบริวารมีโอกาสที่จะเล่าเรียนในที่สูงๆนะคะ มีเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เพราะว่าดาวปุตตะเนี่ยเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของการใช้จ่ายในการหนุนนำให้เขาไปสู่ มหาลัยที่ดี วิทยาลัยที่ดี หรือหน้าที่การงานที่ดี มีโอกาสที่จะใช้จ่ายไปตรงนี้ หรือบางคนมีโอกาสที่จะมีบุตรหลานหรือมีบริวารเพิ่มเติมนะคะ หรือบางคนก็มีค่าใช้จ่ายเพราะบุตรหลานหรือบริวารนั้นไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม เพราะว่าในดาวภพเรือนปุตตะเนี่ย ในเรือนปุตตะเนี่ยมันมีดาวพระเกตเข้ามาร่วมด้วย ดาวพระเกตคือความปรวนแปร ดาวพระเกตคือการ เขาเรียกว่าการไม่อยู่กับร่องกับรอย การไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะเกิดฉับพลันทันที หรือมันอาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายจนต้องเสียเงินเสียทองเข้าไป แต่อย่าลืมว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เงินทองจะเข้ามาเรื่อยๆ จากการลงทุน จากการทำงานร่วมกับผู้อื่น จากการมีมิตรสหายดันหลังอยู่ต้องบอกว่า สอง ปีนี้นะคะ ถ้าพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ไม่เป็นกาลีจรนะ ทั้ง สอง ปี มันจะเป็นปีที่คุณมีเพื่อนที่แบบว่าดีมากๆในชีวิต เพื่อนทุกเพื่อนของคุณสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน การงานได้มาทั้งเพื่อนนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคทุกอย่างเพื่อนหรือคนที่คบหาหรือคนที่รู้จักช่วยแก้ไขปัญหาเพื่อนค่อนข้างโดดเด่นในระยะนี้นะคะ แล้วเจ้าชะตาลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งเพื่อนทั้งเพศตรงข้ามนะ ประคับประคองในเรื่องของงาน ประคับประคองในเรื่องของเงินนะ เพราะฉะนั้น เรื่องรายจ่ายมันเกิดขึ้นได้ทั้งเป็นรายจ่ายภายในครอบครัวนะคะ รายจ่ายฉุกเฉินนะ รายจ่ายเกี่ยวกับเพศตรงข้ามก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน คือรายจ่ายเกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือบุตรหลานบริวารก็เกิดขึ้นได้ แต่เงินก็เข้ามาทางนี้ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น ควบคุมเกม ตั้งสติระมัดระวัง ดูทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยความรอบคอบ อะไรมันต้องเกิดนะคะ ถ้าคุณรับอย่างมีสติ ถึงแม้เสียหายก็เสียหายเล็กน้อยอะไรมันต้องได้ ถ้าคุณรับอย่างมีสติ แม้จะได้น้อย มันก็กลายเป็นว่าคุณได้มาก เพราะว่าคุณรอบคอบจนกระทั่งเรื่องของความเสียหาย มันไม่เข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่าเข้ามาก็เข้ามาน้อย ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันจะแก้ไขไปได้ ทำไมแอดมินมั่นใจอย่างนี้ เพราะว่ามันมีดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวที่สุดของสุภเคราะห์ อยู่ในโยคเกณฑ์ที่ดีที่สุดใน สิบ กว่าปีที่เขาเคยอยู่มา อยู่ในภพเรือนปุตตะ นั่นหมายถึงทั้งการลงทุนทั้งการเสี่ยงโชคทั้งบุตรหลานและบริวารค่อนข้างดี เพียงแต่ในเดือนนี้มันยังมีดาวพระเกตที่ค่อนข้างแปรปรวน หรือทำให้เจ้าชะตาเนี่ย ตั้งหลักตั้งตัวไม่ทันเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะคะ ชาวลัคนาราศี ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย แอดจะต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าในกรณีที่ดาวพระอังคารน่ะสถิตอยู่ในเรือนพันธุนะคะ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ บ้านรถที่ดินทรัพย์สินนะ มันอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งเข้ามาจากญาติของเรานี่แหละ หรือ อ่ามีปัญหายุ่งยากในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ทั้งหลาย พูดคุยกันไม่ได้ หรือบางครั้งมีคดีความเลยนะ ทีนี้ สิ่งที่แอดบอกไปในตอนต้นคือใช้การควบคุมสติหรือเรียกว่าการสงบ สยบความเคลื่อนไหวนะคะ พันธุเจ้าเรือนพันธุเนี่ย เข้าไปอยู่ในภพเรือนอริ และเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งปี มันมีคำทำนายได้สองอย่าง ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสที่จะใช้ที่ดินหรือสิ่งต่างๆหลักทรัพย์ต่างๆในระยะเวลานี้นะคะ ได้เงินทองมา คือระยะเวลาที่มีคดีความเกิดได้ขึ้นมา หรือ บ้านช่องที่ดินทรัพย์สินที่เคยมีปัญหา กลับทำให้เจ้าชะตาเจ้าชะตาประสบความสำเร็จ คือจะจะบอกยังไงเดียเรื่องยุ่งยากต่างๆในครอบครัวทำให้คุณได้รับสิ่งดีนะคะ มันพลิกผันแบบนั้นได้ กับสองนะคะ สิ่งดีๆในครอบครัวเกิดความยุ่งยาก อันนี้อยู่ในดาวพื้นดวงละ แต่แอดมองว่าทั้งสองเรือนนะคะ ทั้งสองเรือนทั้งเรือนอริและเรือนพันธุ เข้มแข็งทั้งคู่เขาสลับดาวกันในช่วงในช่วงระยะเวลานี้นะ พระราหูเป็นเทวีโชค แอดเลยมองว่าเรื่องไม่ดีต่างๆนานาในครอบครัวอาจจะสงบลงเพราะว่าคุณสามารถที่จะคลี่คลายมันด้วยการได้ทรัพย์สินสมมุติว่าอ่ะอ่ะอ่ะยกตัวอย่างแบบนี้เพื่อที่จะให้มันชัดเจน สมมุติว่าไอ้ที่ผืนนี้มีปัญหากันมานานมาก แต่ปรากฏว่าเจ้าชะตาพบทางออกก็เลยนำไปขาย และแบ่งสรรปันส่วนกันโดยที่คนในครอบครัวพออกพอใจทั้งหมด เกือบทุกคนนะคะ แล้ว แอดก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้นะ ถ้าเจ้าชะตา ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบ ละมุนละม่อมนะคะให้มันตรงข้ามกับดาวที่เข้าไปอยู่ในภพเรือนอริ แอดมองว่าไอ้เรื่องงานใหญ่งานยากตรงนี้เนี่ย มันจะชะลอ มันจะชะลอตัวในเรื่องของความเดือดร้อน หรือผ่านพ้นไปได้แล้วคุณมีโชคลาภตรงนี้นะคะ มีโชคลาภคือปรับความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ไอ้เกณฑ์มีปัญหาในครอบครัวเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ มันมีเรื่องยุ่งยากอยู่แล้วนะ ในระยะเวลานี้เจ้าชะตาบางคนอาจจะต้องโยกย้ายนะ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย บางคนไม่ถูกกันกับญาติพี่น้องในบ้านนะคะ แล้วเหมือนกับครอบครัวไม่เข้าข้าง ก็มีโอกาสเป็นแบบนั้น ในช่วงระยะเวลานี้นะ พิจิกอาจจะหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์สภาวะรอบตัวนะ แต่มันไม่ได้เสียหายไปถึงเรื่องของเงินทอง เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หน้าที่การงานของชาวพิจิก ถ้าคุณเกี่ยวพันอยู่กับเรื่องของเวชภัณฑ์ เรื่องของการต่างประเทศ เรื่องของโซเชียล เรื่องของงานที่มันแบบเป็นภาษาอื่นอะ นึกออกไหมคะ เป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นโปรแกรมเมอร์ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ เป็นนักกฎหมายก็ได้ เพราะมันมีภาษากฎหมายเห็นไหมคะ อะไรที่เริ่มอย่างเนี้ย มันคือภาษาอื่น มันคืออริมรณวินาศนะคะ คอมพิวเตอร์ก็คือเกี่ยวพันกับเรื่องทันสมัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะเข้าดวงดีมากที่มันมีมฤตยูอยู่ตรงนี้ เพราะมฤตยูในบางครั้งเนี่ย ครูบาอาจารย์จะแทนด้วยความทันสมัย ความรวดเร็วฉับไวเหมือนกับเรื่องของไซเบอร์นี่แหละ เพราะฉะนั้นแอดก็เลยมองว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ รวมถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของมรณะด้วยนะ เพราะว่าในเดือนนี้ดาวมรณะสถิตอยู่ในภพเรือนอริและเป็นคู่ศัตรูกัน แต่ถามว่าเจ็บ เจ็บจะเจ็บไข้ได้ป่วยไหม ไม่ ไม่ ถ้าป่วยอยู่ก็จะหาย ถ้าในช่วงระยะเวลานี้แทบจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยแข็งแรง เพียงแต่ว่ามันมีอาการที่แบบเหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นเนี่ย เพราะมันมีดาวหลายดวง แต่มันบังเอิญบังเอิญมีดาวมรณะเข้าไปอยู่ในอริ เรือนอริก็เลยตัดเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยให้เจ้าชะตา แต่ถามว่ามีเรื่องแบบปวดหัวตัวร้อนไหม มี มีเรื่องคิดเรื่องเครียด มีเรื่องการโดนหลอกลวง การโดนพลิกแพลง การทรยศหักหลัง มีพระราหูอยู่ตรงนี้นะคะ มีเรื่องเทาๆดำๆ มีเรื่องที่แบบเจ้าชะตาแบบคลี่คลายไม่ได้เอามาปวดหัว มีคนเล่นลับหลังนะคะ มีคนขัดแข้งขัดขา มีคนอิจฉาริษยา เพราะว่าดาวของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ในช่วงระยะเวลานี้เป็นดาวที่ปักหลักเรื่องความมั่นคงนะคะ ปักหลักเรื่องหน้าที่การงาน ปักหลักเรื่องเงินใหม่ๆ แต่เรื่องในบ้านมันยุ่งยาก มันเหมาะ มัน มัน มันวุ่นวายนะคะ ญาติมิตรพี่น้องเนี่ยวุ่นวาย ญาติทางแม่ ญาติทางพ่อนะคะ ญาติทางแฟน มีโอกาสที่จะวุ่นวายเข้ามาจุกจิกจุกจิก ในกับ กับคนลัคนาราศีพิจิก เพราะฉะนั้นนะคะ ตำแหน่งตรงนี้ถ้าจะให้แอดมินบอกมันก็คือเรื่องของการต้องทำใจเย็นนับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงร้อย แล้วค่อยแก้ปัญหานะ ดาวอังคารในภพที่สี่ หรือว่าภพเรือนพันธุแอดมองว่ามันมีเรื่องของการโยกย้ายด้วยหนึ่งละนะคะ เพราะว่า เพราะว่าดาวอังคารน่ะเป็นเจ้าเรือนตัวเองและเป็นเจ้าเรือนอริอยู่ในเรือนพันธุอาจจะได้ย้ายบ้าน อาจจะได้โยกย้ายบ้าน อาจจะออกจากบ้าน เพราะว่าทะเลาะเบาะแว้งกับครอบครัวไปแยกไปอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือต้องออกจากบ้าน เพราะหน้าที่การงานต้องเดินทางไปอะไรแบบนี้นะคะ เกิดได้และเกิดได้ตลอดตลอดทั้งปีนี้นะ ไม่ใช่แค่พฤษภาคมนะคะ ในเรื่องการเงินบอกไปแล้วว่า บางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเด็กชนะเลิศระยะเวลานี้ดีมากนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศดีสุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าวินาศเข้าไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ มีโอกาสที่จะทำงานเกี่ยวกับด้านของการต่างประเทศ หรืออยู่ต่างประเทศแล้วเจริญรุ่งเรือง ไปจับไปเจอเกี่ยวกับอาชีพใหม่ๆ เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของอาชีพนะคะ แล้ว การเงิน การเงินส่งเสริมในเรื่องนี้นะคะ ส่วนเรื่องเสียเงินก็อย่างแอดมินบอกนะ บุตรหลานบริวารจะต้องไปเรียนต่อ จะต้องเรียนสูงขึ้น และเขาทำได้ดี คุณจะมีความรู้สึกว่าเขาสร้างความภูมิอกภูมิใจให้ครอบครัว แต่อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่ดาวบุตรหลานบริวารเป็นเกษตราธิบดีนะคะ แฝงในเรือนกรุมพระ อาจจะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเขา อาจจะเป็นเพราะเขานะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยนะแล้วก็ระมัดระวังเขาไปคบเพื่อนไม่ดี ในช่วงระยะเวลาที่พระเกตอยู่ตรงนี้อีกเดือนกว่าๆนะคะ นอกนั้นแล้วสำหรับแอดมินน่ะ คนที่มีดาวบุตรหลานบริวารเป็นดาวพฤหัสบดีมีลูกยังไงลูกก็ดีค่ะ ลูกอาจจะดื้อกว่า เพราะเขามีเหมือนมีภูมิเก่ามาดีนะคะ คุณจะต้องค่อยๆสอนเขา คนที่มีดาวปุตตะเป็นดาวพฤหัสบดีคุณต้องค่อยๆสอนลูกนะคะ คุยกับเขาแบบผู้ใหญ่ คุยกับเขาแบบมีเหตุมีผล แต่พอเติบโตมาสักระยะหนึ่งช่วงระยะเวลาแบบว่าประมาณมหาลัยช่วงนี้เขาอาจจะมีรายจ่ายที่มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่าไปติดสาว หรือว่าไปมีเรื่องความรักนะ แต่ว่าแอดก็มองว่าในปีนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบตัวเองสูง สำหรับคนที่มีบุตรหลานบริวารนะคะ รวมถึง ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนมีโอกาสที่จะได้บริวารสี่ขาเพิ่มมา ได้หลาน ได้ลูก ได้ เด็กๆภายในบ้านในครอบครัวเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ ส่วนเรื่องเพื่อน ในเดือนนี้นะ แอดมองว่า มีทั้งดีและร้ายนะคะ แล้วเจ้าชะตาเป็นคนที่คบคนได้ทุกลักษณะ คุณจะมีทั้งเพื่อนที่เฮฮา กินเหล้าเมายาด้วยกันได้นะคะ กอดคอกันไป และมีเพื่อนที่ดีมากๆชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างที่จะมีเพื่อนเยอะและเพื่อนและเพื่อนของคุณในสองปีนี้ก็ค่อนข้างส่งเสริมคุณนะคะ ตัว ลัคนาราศีพิจิกแอดบอกไปตอนต้นเนาะว่าเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศนั้นดีงามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ดี ไอ วาย เกี่ยวกับเรื่องของอ่ากฎหมายภาษาโปรแกรมเมอร์คอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ดี แต่ เรื่องความเหนื่อยหนักมาเต็มนะ แอดบอกให้นะว่ามันมาเต็ม เพราะว่าเห็นไหมคะในเรือนอริมีดาวเต็มเลย สี่ดวง ทีนี้ความวุ่นวายความยุ่งยากหรือว่าความปวดหัวหรือว่าผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะคะ ผู้ใหญ่ไม่เพ่งเล็ง จะต้องบอกว่าเพื่อนที่ดีและเพื่อนที่ไม่ดี มันมีเพื่อนที่ไม่ดีอยู่ในดวงชะตาด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีคนอิจฉาริษยาอยู่ในดวงชะตาด้วย แต่ว่าเขาทำอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ได้นะ คือคนพิจิกเนี่ยจะต้องบอกว่าคุณมีอีกอย่างหนึ่งในช่วงระยะสองเดือนเนี่ยต่อให้คุณรักคู่ครองคนรักมากแค่ไหนนะคุณจะรักลูกมากกว่าเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนปุตตะนะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ถ้าจะถามว่าเสียเงินเพราะอะไรเสียเงินเพราะลูกมากกว่าเสียเงินเพราะสามีนะคะแต่เงินจะได้เข้ามาจากสามีหรือภรรยาของคุณนะคะ ทีนี้ ก็จะต้องบอกว่านะคะ ในปีนี้ อ่าในเดือนนี้ในเดือนพฤษภาคม หน้าที่การงานอยู่ในเรือนอริ สำหรับคนที่นอกเหนือจากหน้าที่การงานที่แอดมินบอกจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องหน้าที่การงานนะคะอย่าตัดสินใจแบบฉับพลันทันทีมันมีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายงานที่คุณไม่เคยจับมาก่อนเลยงานงานที่คุณรู้แค่ทฤษฎีงานที่ถูกเอามาทดสอบคุณมันเป็นงานที่คุณไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง มีทีมมีคนให้คำปรึกษานะคะเพื่อที่คุณจะตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายได้ดี และก็ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างได้ทันตามกำหนดเวลานะคะช่วงระยะเวลานี้จะต้องสนใจในเรื่องงานให้มากที่สุดเนาะ การเงิน นอกจากเรื่องของบุตรหลานบริวารแล้วโอกาสที่แอดมองว่ารายจ่ายเก่าๆจะย้อนกลับมานะคะการหมุนเวียนเรื่องเงินในระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุตร หรือว่าได้เงินจากการลงทุนได้เงินจากสามีหรือภรรยานะคะ โอกาสที่จะไปใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องที่เคยเสียเงินไปแล้วมันเสียเงินกลับมาใหม่เช่น ซ่อมรถไปแล้วมันไม่จบมันลามซ่อมบ้านไปแล้วมันไม่จบมันมีเรื่องขยายออกไปตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนพระราหูในภพเรือนอริ แอดจึงบอกว่า ถึงแม้จะมีคนไม่ชอบชาวลัคนาราศีพิจิกหรือแอบอิจฉาอยู่ไกลๆหรือแอบอ่าเป็นอุปสรรคให้คุณนะคะแอบอิจฉาริษยาแอบตัดแข้งตัดขาปัดแข้งปัดขาคุณอะ แต่พระราหูอยู่ในเรือนนี้ปวดหัวเรื่องหน้าที่การงานปวดหัวเรื่องคนบ้างในบางโอกาสแต่คุณจะชนะศัตรูไปตลอดทั้งเขาเรียกว่าทั้งปีแหละนะคะราหูอยู่ในภพอริอะ หนึ่งชนะศัตรูไปตลอดทั้งปีชีวิตมีความผาสุกนะคะประสบความสำเร็จ จากในสิ่งที่คนมาทำให้เดือดร้อนนี่แหละมันเหมือนกับอะไรอะเป็นเกมเขามาวางเกมดักแล้วเจ้าชะตาก็แก้เกมได้เสมอปรากฏว่าทุกครั้งที่คุณแก้ปัญหาคุณประสบความสำเร็จตลอดเลยที่พระราหูอยู่ตรงนี้นะคะพระราหูอยู่ในเรือนที่หกเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆนะคะมันทำให้เรื่องการปลดหนี้ปลดสินนะคะมันทำเรื่องความสมบูรณ์พูนสุขนะคะเข้ามา ซึ่งก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของดาวที่เข้ามาเบียนอย่างเช่นดาวพระพุธ เป็นศัตรูอย่างเงี้ยแอดบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าพระพุธเป็นศัตรูเข้าไปในเรือนอริอย่างเงี้ยก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ลาภผลระวังเกี่ยวกับเรื่องของการพูดจาที่มันจะไปสร้างศัตรูนะคะ ทีนี้เรามาดูดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก่อนวันที่สิบห้าก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หลังวันที่สิบห้าเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนี้ ก่อนวันที่สิบห้าอยู่ในเรือนอริแอดถึงบอกว่าเรื่องหน้าที่การงานประสบความสำเร็จแม้ว่าจะมีคนพยายามจะโค่นล้มคุณเท่าไหร่ก็ตามคุณจะแก้ปัญหาและตีบวก ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่หรือว่าผลลัพธ์นะคะ หรือสิ่งที่ได้รับการตอบแทนดีขึ้นมาก เพราะอะไร เพราะว่าพระอาทิตย์ที่อยู่ในลัคนาราศีเมษในภพเรือนอริของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด มหาอุดคือความยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครล้มคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระราหูหรือว่าพระพุธที่เป็นคู่ศัตรูก็ตามนะคะ วันที่สิบห้าพฤษภาคมดาวพระอาทิตย์ขยับย้ายเข้าสู่ภพเรือนปัตตานินะคะ มันเกิดเรื่องกระบวนการของการรวมทุนรวมหุ้น มันเกิดกระบวนการของการมีชื่อเสียง มีคนอยากเข้ามาทำงานร่วมกับเจ้าชะตา มันเกิดความเนื้อหอมนะคะ ดาวพระอาทิตย์เล็งลัคนา เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ แม้การรวมทุนรวมหุ้นนั้น แอดมองว่าค่อนข้างดี เพราะว่าดาวพระอาทิตย์นะคะ กับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนเนี่ย เขาเป็นคู่สมพลกันก็ตาม แต่เขาเล็งลัคนา การทำงานในครั้งนี้นะ ถ้าให้แอดมินทำนายในภาษาแบบธรรมดาเลยของคนทำงานก็คือ มันมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง แต่เป็นภัยอันตรายต่อตัวคุณ เช่น ทำงานหนักเกินไปนะคะ ทำให้ไม่ได้หลับได้นอน ทุ่มเทเกินไปทำให้เกิดปัญหาสุขภาพนะคะ หรือเครียดเกินไป อย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้มันมีความสนุกในเรื่องของการรวมทุนรวมหุ้นหรือว่าทำงานกับผู้คน สนุกสนานทำงานจนจนป่วยจนไข้ไปนะคะ ทีนี้ดาวมันไม่ได้ไม่ได้ขยับเขยื้อนในครึ่งเดือนหลังแค่ดาวพระอาทิตย์นะ มันยังมีดาวพระอังคารนะคะ จะยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตัวเองนะคะ เข้าสู่ภพเรือนปุตตะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนลงหุ้นหรือไปทำงานในระยะเวลานี้ใช้อารมณ์นะคะ เพราะ เพราะ เพราะปุตตะเป็นอารมณ์ จะว่าเหมือนเด็กก็ได้นะคะ แต่แอดจะต้องบอกแบบนี้ว่า เวลาที่ดาวตัวเองเข้าไปสู่ภพเรือนปุตตะมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะทำตัวเหมือนเด็ก คิดหุนหันพลันแล่นแล้วรีบทำ แต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการทำก็ ก็มีสูง เพราะอะไร เพราะว่าดาว ดาวอังคารน่ะเป็นคู่สมพลกับดาวเจ้าเรือนปุตตะ มันเหมือนกับมันดีอ่ะที่คุณมีอารมณ์ที่ดีนะ มีลักษณะการติดตัดสินใจที่รวดเร็ว แต่ทำไมแอดมินบอกให้ระวังก็มันยังมีดาวพระเกตคาอยู่ตรงนี้นะคะ โชคดีที่สุดคืออะไรรู้ไหม ในกรณีที่ดาวพระเกตอยู่ตรงนี้คุณยังมีคู่ครองคนรักช่วยเหลือ เขายืนปักหลักอยู่นี่ค่ะ อยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะ ดาวปัตตานีอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นมีอะไรขอให้เชื่อคู่ครองคนรักในระยะนี้ เพราะว่าดาวของเขานั้นอยู่ในตำแหน่งมหาอุดยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ แม้คุณจะมีดาวพฤหัสบดีคือเรื่องของการเงินการทองอะไรก็ตามอ่ะ เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี แต่เรื่องของการลงทุนลงหุ้นลองปรึกษากันนะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสมากว่าบางคนไปทำงานด้วยกัน บางคนปรึกษาหารือกัน หรือบางคนตัดสินใจที่จะไปทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงที่เป็นเพศตรงข้าม และปรากฏว่าดี แต่มันสร้างความเห็นไหมคะว่า มันเล็งเรือนตัวเองอะ มันอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะการทำงานในครั้งนี้ หรืออาจจะมีเรื่องของการถูกนินทาว่าร้าย เกี่ยวกับเรื่องของสนงเสน่ห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเต็มๆในระยะเวลานี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพระอังคารอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้นี้พระเมื่อกี้นี้พระพระอังคารย้ายนะคะ จากเรือนพันธุเข้าเรือนปุตตะ ต่อไปนะคะ พระศุกร์เอาละทำไมแอดพูดเรื่องเสน่ห์เมื่อกี้มาฟังกัน พระศุกร์ยกเข้าสู่เรือนอรินะคะ กลุ่มร่วมด้วยกับพระพุธเห็นไหมคะ กลุ่มร่วมด้วยกับพระราหู และพระศุกร์ก็กลุ่มร่วมด้วยกับมฤตยู อยู่ในเรือนอรินะคะมันจะมีเรื่องเสียหาย มีเรื่องที่ถูกพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของชู้สาว เกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรม เพราะฉะนั้นระยะนี้ครองตนครองสตินะคะ ครองจิตใจให้ดีนะคะ อืม ก็ต้องบอกว่าพระพุธกับพระศุกร์เนี่ย เวลาเขาคู่กันเนี่ย มันจะเหมือนกับมีคำกรนะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา ผิพุธกับศุกร์อยู่ร่วมราศีกัน ผู้นั้นมีน้ำใจอ่อนต่อการบุญการกุศล และมักยินดีกับเรื่องของโลกิยบันเทิง ก็คือไม่ชอบทำบุญในระยะเวลานี้อยู่ในเรือนอริด้วยนะคะ ถ้าเจ้าชะตาเป็นตรงกันข้ามก็แสดงว่าดาวตั้งรับเนี่ยดีนะคะ แล้วพุธศุกร์เนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย โหราจารย์นี่เขาแต่งเลยนะคะ ว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสารนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะเวลาเนี้ยนะคะ มันโชคดีหน่อยที่มันไม่เป็นเรือนธาตุน้ำ ถ้าเป็นเรือนธาตุน้ำนี่ไหลเลย อันนี้เป็นเรือนธาตุไฟนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะเวลาเนี้ยนะคะ เจ้าชะตาประคับประคองตัวเองให้ดี ถ้าพุธหรือศุกร์ของคุณเป็นกาลกินีมันมีเรื่องของการเผลอใจ นะคะ เผลอใจใฝ่ปองจึงหมองหม่น ทำให้ถูกนินทาว่าร้าย ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยรู้ไม่ทันคนที่เข้ามานะคะ ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีจิตใจที่ไม่เข้มแข็งในเรื่องของการปฏิเสธสิ่งที่ผิดนะคะ อันนี้มาเรื่องความรักแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ทั้งคนโสดและคนมีคู่ด้วยนะคะ มันจะเหมือนกับตกเป็นขี้ปากของชาวบ้าน ทั้งๆที่บางทีพิจิกบางคนไม่ได้ทำอะไรเลย อาจจะเพราะคุณมีเพื่อนชายเยอะ คุณมีน้องๆในที่ทำงานสนิทสนิทเป็นผู้ชายเยอะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองตรงนี้ เพราะว่าเสน่ห์มันมานะคะ ส่วนผู้ชายเองก็เสน่ห์มาเหมือนกัน แล้วมีพระราหูอยู่ตรงนี้มันก็เกิดปัญหาได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพิจิกทั้งผู้ชายและผู้หญิง ในระยะเวลาครึ่งเดือนหลังต้องระมัดระวังตัวเอง อะไรที่ไม่ควรเข้าใกล้ อะไรที่ไม่ควรไปนะคะ แล้วเข้าไปหาความสงบจากการนั่งสมาธิหรือปฏิบัติตามศาสนาที่คุณเคารพนับถือ หรือถ้าไม่นับถืออะไรเลยก็ทำจิตใจให้สงบด้วยการแบบ มีช่วงระยะเวลาว่างๆนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับความคิดของตัวเองนะคะ ไตร่ตรองสิ่งที่ตัวเองทำนะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องถูกนินทาว่าร้าย การงานดีเห็นไหมคะ การเงินเด่น การงานดีแต่ปวดหัว แต่คุณเอาชนะได้ การลงทุนดีเด่น แต่ต้องปรึกษาหารือกับคู่ครองคนรักในกรณีที่มี การเงิน แม้จะมีรายจ่าย อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ เอาเงินไปจมกับการลงทุน เป็นการเงินเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร บุตรหลานบริวารเจ็บไข้ได้ป่วย หรือทำเรื่องให้เสียเงิน แต่ก็มีเงินเข้าจากการลงทุนหรือการทำงานที่เกี่ยวพันกับการต่างประเทศเนี่ย ดวงมันวนอยู่อย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างดี ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียง สังคม คนนินทาว่าร้าย ซึ่งมันเป็นปกตินะ พิจิกมักจะโดน เพราะว่าคุณเป็นลัคนาราศีที่แปลกแยกกว่าคนอื่นเขานะคะ ทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ยมีคุณเป็นกีตะเกณฑ์อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้น เจ้าชะตาลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวที่ส่งผลดีกับคุณกลับเป็นดาวที่เขาเรียกว่าดาวร้าย ไม่ใช่ดาวดี อย่างเช่นดาวพระอังคารส่งทรงคุณให้คุณดี เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนตัวเองนะคะ เป็นทั้งดาว เจ้าเรือนอริ เป็นทั้งดาวที่เมื่อเข้าสู่ภพเรือนดีๆ จะเป็นเกณฑ์ที่ส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จด้วยสำหรับพระอังคาร แล้วอีกดาวหนึ่งคือพระราหูเห็นไหมว่าคุณน่ะผูกพันกับดาวร้ายในชีวิต เพราะฉะนั้นบางทีพิจิกเหมือนกับเวลาอยู่กับใครแล้วไม่เข้าพวกนะคะ อาจจะพูดคุยได้แบบผิวเผิน แต่รู้สึกว่ามันไม่เข้าพวก มันไม่ใช่ฉันก็คุยกันไปตามหน้าที่ หรือคุยสนุกสนุกกันไปอย่างนั้น เพราะว่าคุณจะ friendly ในลักษณะที่เป็นภาพรวมไม่ได้ friendly ลึกๆข้างในนะคะ ลึกๆข้างในอาจจะเหวว้าหรือเครียดก็ได้ แต่ภายนอกก็ดูเป็นคนเหมือนแบบช่างพูดช่างเจรจาช่างคุย พิจิกไม่ค่อยไว้ใจคนอื่น เพราะฉะนั้นแอดมินก็จะบอกว่าคนอื่นก็ไม่ค่อยไว้ใจคุณนะ ในบางเรื่องในบางโอกาสเขามีโอกาสที่จะไม่ไว้ใจคุณ เพราะว่าเขามองว่าคุณนั้นมีไหวพริบและมีเล่ห์เหลี่ยมมากนะคะ พิจิกเลยสำหรับบางคนบางคนนะคะ เดี๋ยวมาคอมเมนต์ว่าไม่เห็นเป็นแบบที่แอดมิน บางคนก็เลยเป็นพวกข้างนอกมีความสุขแต่ข้างในอ่ะโหยหา โหยหาความรัก โหยหาคนใส่ใจ โหยหาคนดูแล โหยหาการได้รับการเติมเต็มในสิ่งที่อยากมีแล้วก็อยากได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพในปีในเดือนนี้นะคะ สุขภาพก็ต้องบอกว่า มันอาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะแยะเลย เป็นอาการมา แต่คุณจะไม่เป็นอะไรหรอก คุณจะได้ยาดี คุณจะได้หมอดี คุณจะพบ อ่ะ การเริ่มต้น หรือจุดกำเนิดในการดูแลรักษาตัวเอง ทำไมแอดบอกว่าคุณไม่เป็นอะไร ก็ดาวมรณะมันเข้าสู่ภพเรือนอริ อริตัดมรณะให้ แต่มันอาจจะเป็นแบบ โอ้รู้สึกเพลีย รู้สึกเป็นไข้ ฉันเป็นโควิดหรือเปล่า อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เป็น คือความกังวลน่ะ ความกังวลหรืออารมณ์มันจะมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวัง การเดินทางดี การเดินทางเดินทางได้เงิน เดินทางได้เพื่อนดี ไปหาเพื่อนดีทุกสิ่งอย่างดีหมดเลยนะคะ เรื่องของโชคลาภพิจิกเป็นลัคนาราศีที่แอดบอกว่าเสี่ยงโชคได้เลย แต่ต้องระวังดาวพระเกตุจะแผงฤทธิ์เท่านั้นเอง แต่โชคลาภเนี่ยคุณแบบได้อะเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ดาวพฤหัสเอื้อมคุ้มครอง ดาวศุภะเอื้อมคุ้มครองเรือนตัวเอง คุณไม่ขาดทุนหรอก แต่อาจจะไม่ได้เยอะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ โอเค อันนี้เป็นดาวที่เดินปกติ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้เนาะ แอดอาจจะไม่ได้แยกอะไรมากมาย เพราะว่าอ่านไปตามลีลาดาว ถ้าฟังกันมาตลอดก็จะสนุกอะนะ เหมือนแอดนั่งคุยกับเจ้าชะตา เออ เรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ ถ้ามีพอยอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ถาม ถ้าแอดมินยกไปตอบได้ในคราวหน้า แอดมินก็จะตอบให้นะคะ ขอบพระคุณที่แชร์คลิปให้แอดมินนะคะ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา ทุกการแชร์คลิป ทุกการไม่ข้ามโฆษณา ทำให้แอดมินสร้างรายได้นะคะ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ฟังไปเรื่อยๆเลย พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ